ตอนที่สิบ อย่าดูคนแต่ภายนอก เรื่องที่เกิดขึ้นในป่าหลังจากนั้น สวีจิ้นยี่ไม่ได้รับรู้ มารู้อีกทีก็ตอนที่มีคำสั่งให้คนไม่เกี่ยวข้องออกจากบริเวณ ในตอนนั้นหงจ้านถึงได้มาหานาง พวกกบฏถูกจับเอาไว้หมดแล้ว ตอนนี้ถูกคุมตัวอยู่ ยี่เอ๋อกลับไปรอข้าที่จวนก่อนนะ เอาไว้เสร็จเรื่องที่นี่ ข้ามีอะไรจะบอกเจ้า อืม ข้าจะรอ จิ้นยี่พายักหน้ารับอย่างว่าง่าย แต่พอชายหนุ่มจะหันหลังจากไป นางก็ดึงหงจ้านเข้ามาจุมพิต ทั้งสองยืนจูบกันอยู่นาน กระทั่งได้ยินเสียงกระแอมกระไอดังขึ้นที่หน้ากระโจมถึงได้พาออกจากกัน จิ้นยี่มองแผ่นหลังของชายหนุ่มตาละห้อย แทบจะทนรอไม่ไหวที่จะได้แต่งงานเข้าหอ กระทั่งถูกบิดาถลึงตาใส่ นางถึงได้เรียกสติตัวเองกลับมา ครอบครัวสวีพากันเดินทางกลับจวนอย่างคลึกครื้น แม้กระทั่งสาวใช้ยังยิ้มไม่หุบ เพราะก่อนออกมา มีขันทีเข้าบอกแล้วว่า จิ้นยี่ได้ตำแหน่งท่านหญิงอันดับหนึ่ง เลยทำให้ทุกคนอารมณ์ดี โดยเฉพาะนายท่านสวี ผิดกับตระกูลหาวาที่ร่วมกบฏ ตอนที่ฮาวาเซียวรู้ว่าบิดานางทำอะไรลงไป ถึงกับกรีดร้องด่าทอหยาบคาย ขนาดจะขอเข้าเฝ้าฮ่องเต้ เพื่อบอกว่านางไม่เกี่ยวข้อง แต่จากที่ผ่านประสบการณ์นองเลือดมาอย่างโชกโชน ทำให้เหลิงตี้ฮ่องเต้ไม่ยอมไว้ชีวิตผู้ที่คิดสังหารพระองค์ และโทษของการกบฏ ก็คือประหารเก้าชั่วโคตร อย่าว่าแต่วาเซียวจะไม่รอดเลย กระทั่งเชื้อสายตระกูลทั้งหมดก็ไม่มีเหลือ ส่วนชินอ๋อง ด้วยความที่มีป้ายทองอภัยโทษจากอดีตฮ่องเต้ จึงทำให้รักษาชีวิตมาได้ แต่ก็ต้องถูกขังลืมในคุกตลอดชีวิตอยู่ดี ผ่านไปหลายวันแล้ว สามพี่น้องตระกูลจูก็ยังไม่มีทีท่าจะกลับมา ทำให้สวีจิ้นยี่ที่เฝ้ารอใครบางคนเริ่มจะนั่งไม่ติด ในที่สุดก็ต้องออกไปสั่งพวกเจ้าอ้วนใช่ให้ไปสืบข่าว ซึ่งตามธรรมดาแล้ว คนของนางทำงานรวดเร็วว่องไว แต่ครั้งนี้กลับไม่ได้ข่าวอะไรเลย จนกระทั่งมีขันทีนำราชโองการมาที่จวน คุณหนูสวีถึงได้สงบลง เพราะไม่เพียงนางจะได้ตำแหน่งท่านหญิงอันดับหนึ่ง แต่ยังได้สมรสพระราชทานระหว่างนางกับองครักษ์ขั้นสี่จูหงจ้าน เรื่องนี้สร้างความปลาบปลื้มยินดีให้ตระกูลสวีเป็นอย่างมาก และหลังจากนั้น จูหงจ้านถึงได้มาหานาง คุณชายจูมองโต๊ะม้าหินว่างเปล่าด้วยความประหลาดใจ เพราะทุกครั้งที่เขามาที่จวนสวี จิ้นยี่มักมีขนมมาป้อนให้เสมอ พอครั้งนี้ไม่มีจึงรู้สึกเหมือนขาดอะไรไป วันนี้ยี่เอ๋อไม่ได้ทำขนมหรือ พอได้ยินเช่นนั้น จิ้นยี่ก็หน้างอขึ้นมาทันที ซ้ำยังมองค้อนชายหนุ่มวงใหญ่ เจ้าไม่ต้องมาพูดเลย ไม่ใช่ว่าเจ้ารู้แล้วหรอกหรือ ว่าข้าทำขนมไม่เป็น ข้าไม่เคยสนใจว่าขนมนั่นใครเป็นคนทำ ขอแค่เป็นเจ้าที่ป้อนข้า ข้าก็ชอบทั้งนั้นแหละ พอบทจะหวานขึ้นมา คุณชายจูก็เล่นเอาคุณหนูสวีเขินอายจนตัวแทบแตก บิดผ้าเช็ดหน้าจนขาด จะเจ้าพูดอะไรก็ไม่รู้ ข้าเขินนะ บรรดาสาวใช้รีบพากันล่าถอยออกไปอย่างรู้งาน ปล่อยให้ชายหนุ่มหญิงสาวได้อยู่กันต่างลำพัง ร่างเล็กถูกอุ้มขึ้นมานั่งบนตักทันทีที่อยู่กันสองคน หงจ้านเชยคางมนให้ใบหน้างามเงยขึ้น ก่อนจะประทับจูบลงไปอย่างโหยหา จิ้นยี่เองก็ตอบสนองด้วยความเต็มใจ ทั้งสองจุมพิตกันเนิ่นนานกว่าจะพาออก จิ้นยี่ถึงกับอ่อนระทวยต้องซบหน้าลงบนบากว่าง ความจริง ท่านพ่อมั่นหมายเจ้าไว้ให้ข้าตั้งแต่เล็กแล้ว แต่พอเรื่องที่ข้าเป็นสายลับ จึงไม่อาจบอกเจ้าได้ ยี่เอ๋อโกรธข้าหรือไม่ ไม่โกรธ ดีใจเสียอีก ข้ากลัวว่าเจ้าจะไปแต่งกับหญิงอื่น ข้าไม่มีทางมองสตรีคนไหนนอกจากเจ้า สวีจิ้นยี่ เพราะข้ารักเจ้ามาตั้งแต่เด็กเช่นกัน พอได้ยินเช่นนั้น สวีจิ้นยี่ก็เงยหน้าขึ้น แล้วเหตุใดถึงไม่บอกกับข้าบ้างเล่า ปล่อยให้ข้ากังวลแทบตาย เด็กโง่ ข้าก็บอกอยู่ทุกวัน เป็นเจ้าที่ดูไม่ออกเอง หงจ้านอดไม่ได้ต้องยกมือบีบจมูกเชิดรันนั่นเบาๆ อื้อ อยากแล่งข้า พอจมูกถูกปล่อย สวีจิ้นยี่กอดร่างสูงแน่น ทั้งดีใจ ทั้งมีความสุข ที่รู้ว่าอีกฝ่ายมีใจตรงกัน ทั้งคู่นั่งพลอดรักกันเป็นวันๆ โดยไม่มีเบื่อ เพราะต่างคนก็ต่างกลับมาเป็นตัวของตัวเอง และสวีจิ้นยี่ก็เพิ่งได้รู้จักตัวตนจริงๆ ของจูหงจ้านในคืนเข้าหอของพวกเขา จากชายหนุ่มที่ดูเรียบร้อยอ่อนโยน กลับเป็นยิ่งกว่าหมาป่าหิวกระหาย สิ่งที่นางเรียนรู้มาทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องบนเตียงระหว่างชายหญิงโยนลงกระโถนไปได้เลย บนเตียงกว้าง สวีจิ้นยี่นอนน้ำตาไหลพราก เอ่ยห้ามปราบสามีหมาดๆ จนเสียงแหบเสียงแห้ง นี่ขนาดฟ้าใกล้สางแล้ว จูหงจ้านยังไม่หยุดเล่นผีผ้าห่มกับนางเสียที ข้าจะเพิ่มให้เป็นคืนละสี่ครั้งเลยเอ้า หืม เจ้าพูดจริงหรือ จริงสิ พอมีรางวัลเป็นสิ่งล่อใจ ดวงตาคมเข้มก็ทอประกายทันที เพื่อจะได้ทำเพิ่มอีกคืนละหนึ่งครั้ง ต่อให้เสี่ยงตายแค่ไหน จูหงจ้านก็ไม่หวาดกลัว ในที่สุดแผนการแปลงเป็นผู้เฒ่าจันทราของสองผัวเมียก็เริ่มต้นขึ้น ทั้งสองใช้เวลาเพียงสี่เดือน ก็ทำให้สองตระกูลต้องจัดพิธีวิวาห์อีกครั้ง แต่ครั้งนี้กลับเป็นงานแต่งงานที่ผิดประเพณีไปสักหน่อย เพราะมันคือการแต่งงานระหว่างบุรุษกับบุรุษ แต่ในเมื่อทั้งสองตระกูลรับได้ แล้วใครจะสนใจขี้ปากชาวบ้าน อีกอย่างเจ้าบ่าวก็เป็นถึงแม่ทัพใหญ่คนสนิทของฮ่องเต้ งานนี้อย่าว่าแต่ชาวบ้านเลย กระทั่งบรรดาขุนนางยังไม่กล้านินทาส่งเดช ตระกูลสวีและตระกูลจูใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างชื่นมื่น ถึงขั้นพังกำแพงรั้วออก กลายเป็นจวนเดียวกัน เพื่อเด็กๆที่กำลังจะเกิดมา ได้วิ่งไปหาย่ายายได้สะดวก และก็เหมือนจะเป็นความคิดที่ถูก เพราะหลังจากนั้น เจ้าก้อนแป้งน้อยบุตรชายบุตรสาวของจิ้นยี่ ก็วิ่งเข้าออกสองบ้านเป็นว่าเล่น พองอนให้บ้านนี้ก็ไปนอนบ้านนั้น พอเคืองบ้านนั้นก็มาอยู่บ้านนี้ จนพวกผู้ใหญ่พากันปวดหัวไปตามๆกัน แต่ทุกคนก็มีความสุขดี มิหนำซ้ำ จิ้นยี่ยังมีบุตรถึงห้าคน เรียกว่าคลอดเผื่อพี่ชายเลยก็ว่าได้ ชีวิตของสวีจิ้นยี่ เรียกได้ว่ามีความสุขจนไม่รู้จะสุขอย่างไรแล้ว มีทั้งพ่อแม่พี่น้องอยู่พร้อมหน้าและสหายที่รักและจริงใจกับนาง รวมถึงสามีที่แสนดีอย่างหงจ้าน สมกับความพยายามที่นางทำมาหลายปี จบบริบูรณ์